ครับตอนนี้ก็ยิงโดนชะโดแล้วนะครับ สะพานกุดปลาขาววารินชำราบนะครับอุบลราชธานีนะครับ ยิงจากตรงนี้นะครับอันนี้นัดแรกนะครับ ยิงไล่หลังไปครับไม่ลองจิบไม่ยอมจิบนะครับ ยิงตรงผักตบระยะประมาณเกิน15 เมตรอยู่นะครับแล้วก็วิ่งย้อนเข้ามาตรงนี้นะครับ ก็รอ ลากขึ้นไม่ได้ครับมาพัน รอเกือบ10 นาทีครับขึ้นมาหายใจก็ พอดีดอกนี้ได้ซ้ำครับ นี่ครับ แต่ยังไม่รู้ว่าจะลงไปเอายังไงนะครับนี่สะพานไกลนะครับต้องขี่รถโค้งลงไปเอาข้างล่างนะครับ ตอนนี้น่าจะประมาณไซส์สักโล2 โลได้อยู่มั้งครับ ดูจากกะจากสายตานะครับไซส์ไม่ใหญ่เท่าไหร่ ใครจะมาได้นะครับไซส์นี้ยังพอมีให้ยิงนะครับนี่สภาพหมายนะครับ ตรงกายก็มีนะครับมีกระชงกระชังครับ มาได้นะครับ เดี๋ยวเอาปลาขึ้นเดี๋ยวจะถ่ายรูปให้ดูนะครับ ก็เอาชัวร์ขึ้นมาได้แล้วนะครับ ได้เรือตัวนี้ล่องไปเอาอยู่ตรงนู้นนะครับ น็อกไปแล้วครับน็อกก็ลูกซ้ำอันนี้ลูกซ้ำนะครับ ลูกแรกนี่ยิงไล่หลังมานี่ครับร้อยหนังทะลุตรงนี้นะครับดีแล้วนะครับที่ไม่ล้างครับถ้าล้างนี่หลุดแน่นอนครับ หนังฉีกนะครับนี่ ไม่ได้ทะลุฝั่งนู้นเลยนะครับ เกือบไม่ได้กินครับอันนี้ลูกซ้ำนะครับ ลูกซ้ำทะลุเข้านี่ครับ เรียบร้อยเลยครับ ระยะ เกิน20 เมตรอยู่นะครับจากตรงนี้ขึ้นไปบนสะพานจุดนี้นะ ใครบอกว่าใกล้ก็ลองมาดูหมายจริงได้ครับ สะพานกุดปลาขาวนะครับ ตัวนี้จะมีไซส์2 โล 3 โลอยู่นะครับเดี๋ยวไปชั่งดูน้ำหนักนะ โอเคครับ